Indicators และ Scripts ในวิดีโอแนะนำการใช้งานนี้ คุณจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Indicator และ Script Indicator คือเครื่องมือกราฟและเครื่องมือวัดที่ช่วยในการวิเคราะห์สภาวะของตลาด เอ็ม ที ไฟว์ มีฐานข้อมูลของ Indicator และ Script อยู่แล้ว ซึ่งคุณสามารถใช้งานได้จากเมนูย่อยของหน้าต่าง Navigator และยังสามารถใช้งาน Indicator ผ่านแท็บแทรกที่อยู่ตรงเมนูด้านบน ก่อนอื่นเราจะขออธิบายวิธีการเปิดใช้งานและใช้ Indicator ที่คุณได้ดาวน์โหลดมา หลังจากทำการดาวน์โหลด Indicator เข้ามาแล้ว คุณจะสามารถทำการคัดลอกไปยังโฟลเดอร์ที่ต้องการ เพื่อให้แพลตฟอร์มสามารถจำไฟล์นี้ได้ จากนั้นคุณต้องไปยัง Data Folder ของ Terminal โดยการคลิกที่แฟ้ม และเปิดโฟลเดอร์ข้อมูล หลังจากที่ได้เปิดโฟลเดอร์ เอ็ม คิว แอล ไฟล์ แล้ว ไปยังโฟลเดอร์ Indicator และทำการคัดลอก Indicator นั้นมายังโฟลเดอร์นี้ ซึ่งหากยังเป็น Script หรือ Expert Advisor ก็จะต้องมีการเลือกโฟลเดอร์ย่อยให้ถูกต้องเช่นกัน เพื่อให้ Terminal สามารถจดจำฐานข้อมูลที่อัปเดตนี้ได้ คุณต้องทำการ Refresh ก่อน โดยการคลิกขวาที่ Indicator แล้วกด Refresh ซึ่งหลังจากที่ได้ Refresh แล้ว Indicator ใหม่ของคุณจะปรากฏอยู่ในรายชื่อ Indicator ในหน้าต่าง Navigator ในตอนนี้คุณจะได้เรียนรู้วิธีการนำ Indicator มาใส่ในกราฟ เริ่มต้นด้วยการคลิกสองครั้งที่แท็บ Indicator ใหม่ หน้าต่าง Custom Indicator จะปรากฏขึ้น ภายในหน้าต่างนี้สามารถทำการปรับสีและตัวเลือกการตั้งค่าต่างๆได้ ในกรณีที่คุณต้องการลบ Indicator ออกจากกราฟ เพียงคลิกขวาและทำการเลือก Indicator จากรายชื่อและกดลบ นอกจากนี้คุณสามารถแก้ไขฟังก์ชันต่างๆของ Indicator ได้ตามต้องการ Indicator ใหม่ที่คุณเพิ่มลงไป จะสามารถบันทึกไว้ใน template file หากคุณต้องการใส่ Indicator หลายตัวลงไปในกราฟ คุณสามารถประหยัดเวลาได้ด้วยการสร้างไฟล์ template และทำการใส่ Indicator ที่ต้องการทั้งหมดลงไปพร้อมกัน คุณจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Indicator จากวิดีโอแนะนำอื่น Script ช่วยให้คุณสามารถทำการเทรดได้ทันที Script มีหลายประเภท เช่น สำหรับการเปิดการเทรด ปิดการเทรด เป็นต้น ข้อแตกต่างระหว่าง Indicator Script และ Expert Advisor คือ Indicator ช่วยในการวิเคราะห์ตลาด Script ช่วยดำเนินกิจกรรมในการเทรดโดยไม่จำเป็นต้องเปิดใช้งานซ้ำกันหลาย ๆ ครั้ง และ อี เอ จะช่วยให้คุณทำการ Backtest กลยุทธ์การเทรดของคุณ และทำการเทรดแบบอัตโนมัติ สำหรับการเปิดใช้งาน Scripts ให้ไปที่แท็บเครื่องมือ ตัวเลือก และเมื่อหน้าต่างตัวเลือกปรากฏขึ้นมา ให้ทำเครื่องหมายที่ อนุญาตการเทรดด้วยอัลกอริทึม บน เอ็ม ที ไฟว์ Script Indicator และ อี เอ จะถูกเขียนขึ้นด้วยภาษาสำหรับการเขียนโปรแกรมที่เรียกว่า เอ็ม คิว แอล ไฟว์ นั่นหมายความว่า คุณสามารถเขียนหรือปรับแต่ง Scripts ของคุณเองได้ โดยการใช้ Meta Editor หรือคลิกขวาที่ Script แล้วเลือกปรับเปลี่ยน คุณสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ โดยการกดที่ปุ่ม เอฟ หนึ่ง ภายใน Meta Editor User Manual